สวัสดีครับ วันนี้พบกับพี่หมีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนเทรดในตัวของฝั่ง MT4 กันว่าเทรดทอง เทรดพวกค่าเงิน เทรดดัชนี แล้วพวกนี้เราเทรดผ่านแอปไหน ล็อกอินยังไงนะครับ หลังจากเพื่อนๆได้ดูคลิปสมัคร จี เอ็ม ไอ ไปแล้วนะครับนะ จี เอ็ม ไอ ก็เป็นลิงก์ของทาง BreakOut Academy เพื่อนๆสมัครเสร็จแล้วกรอกรหัส partner เสร็จแล้วนะครับ โหลดแอป MetaTrader สี่ ขึ้นมานะครับหรือที่ชื่อว่า MT4 ครับ กดเข้าไปเนี่ย คือจริงๆ ปุ๊บเนี่ย อันนี้พี่หมีล็อกอินแล้วแต่จะมาสอนล็อกอินนะครับนะ คือมันจะมี Open a Demo Account กับ Login an Existing Account นะครับนะ คือหลักๆแล้วเนี่ยคุณเข้ามาเนี่ยหน้าเนี้ยอันนี้เป็นบัญชีนะครับนะ คุณเข้ามาคุณก็จะดูตรงมุมล่างคุณดู Setting นะครับนะ คุณกดเข้าไป คุณกดบวกมุมขวา หรือถ้ามันไม่ถ้าคุณยังไม่ล็อกอินอ่ะมันจะขึ้น Log in to an existing account นะคุณกดเข้าไป สิ่งที่คุณต้องเอามากรอกคือคุณไปดูในอีเมล มันจะมีอีเมลนี้ส่งมา อันนี้มันของพี่หมีนะ Dear พิรพัฒน์เพชรดิตนะครับ account detail เนี่ย account username อันนี้พี่หมีเบลอไว้นะ พี่หมีก็จะหลังอย่างแรกคือคุณต้องดูก่อน server address เนี่ยคุณเลือก server ก่อน มันคือ จี เอ็ม ไอ live หนึ่งใช่ไหม คุณก็พิมพ์หานะครับนะ จี เอ็ม ไอ ของคุณเป็น live อะไร บางคนอาจจะเป็นเอ่อ live ห้า live เจ็ด live แปด live เก้า แต่อันนี้ live หนึ่งคุณก็กด add ที่ live หนึ่งไปนะครับนะกดปุ๊บ นี่มันจะมาหน้านี้ให้ log in นะครับนะ log in คือใส่ username ตรงนี้นะครับนะไอรหัส สี่ ห้า ตรงนี้หรือบางคนอาจจะเป็น เก้า เป็น แปด อะไรไม่รู้เป็นรหัสหลาย ๆ ตัวนะครับนะเอาตรงนี้มากรอกตรงฝั่งของ login นะครับนะแล้วก็ password เนี่ยได้เป็นรหัสเหมือนมั่วๆ คุณก๊อปมาแล้วก็วางได้เลยนะครับแล้วกด save password แล้วกด sign in ไป sign in เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้บัญชีมาอย่างนี้นะครับนะมันก็อ่ะเรียบร้อยเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูหน้าพอร์ตเรากันนี่นะครับนะตอนนี้พอร์ตเราพี่หมีก็ใส่เงินเข้ามาแล้วนะครับนะนี่ส่วนหน้ากราฟเวลาเราเปิดไม้เราเปิดยังไงสมมุตินะคุณคุณ add ก่อนมุมขวาบนนะครับ คุณกด add ตรงนี้นะครับนะมันก็จะมีให้เลือกว่าคุณอยากจะเปิดเทรดอะไรนะครับนะเออเป็นทองนะครับนะหรือเป็นค่าเงินนะครับแต่อันนี้เราเลือกไปปุ๊บ เอ็ก เอ ยู ปุ๊บมันก็มาแล้วเป็นหน้าของทองนะครับ สอนการเปิดไม้กันนะกดไปที่ชาร์ตนะครับนะถ้าคุณอยากเปิดไม้มันมีอะไร buy กับ sell buy ก็คือ long นะครับหรือซื้อขึ้นนะครับ short ก็คือ sell sell ก็คือ short ก็คือซื้อลง คุณเข้าเข้าหน้าเทรดครับเนี่ย market execution อันนี้เรายังไม่สอนคำสั่งซื้อขายเลยนะครับ เราใช้เป็น market order อยู่ ตรงกลางคือไว้เปิดขนาดหลอตของคุณว่าคุณจะเปิดไซส์ไหนศูนย์เล็กสุดก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับหรือ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับนะมันก็คือความใหญ่ของไม้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยเท่ากับทองคำแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็คือทองคำขยับ หนึ่ง ดอลเราได้เสีย หนึ่ง ดอลนะครับนะก็คือเหมือนถือทองคำหนึ่งออนซ์อะถ้า ศูนย์จุดหนึ่ง คือเราถือทองคำสิบออนซ์นะครับทองคำขยับ หนึ่ง ดอลเราได้เสีย สิบ ดอลนะครับแต่ถ้าคุณเปิด หนึ่ง หลอตทองคำขยับ หนึ่ง ดอลเหมือนคุณถือทองคำอยู่ร้อยออนซ์อะคุณก็ได้เสีย ร้อย ดอลแล้วแต่นะครับคุณจะเปิดนะอันนี้เป็นพี่หมียกตัวอย่างให้เราเห็นอทองคำวันนี้เป็นไงเด้ง rebound ขึ้นมา มีแท่งกลับตัวมีอะไรอย่างนี้อ่ะเราอยากเปิด long นี่ก็เปิด buy ไปก็ได้ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ หลอตกดปึ้งอย่างนี้อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับนะยกตัวอย่างให้ดูกดปุ๊บ นะครับนะ เออคุณคุณดู size port ด้วยนะว่าคุณต้องเปิดเอ่อหนึ่งดอลเออหนึ่งหลอตหรือเปล่าหรือเปิดเล็กๆ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่กดเปิด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ได้ นะครับเอ้ยมันอาจจะ rebound ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยสมมติคุณเปิดขึ้นมานะ นะครับนะเวลาคุณปิดไม้ปิดอย่างนี้นะสมมติอ่ะไม้นี้เขียวกำไรแล้วคุณเลื่อนสไลด์นะครับนะสไลด์ไปทางซ้ายนะสไลด์ปุ๊บกด แล้ว close with profit นี่หรือสไลด์ปุ๊บกด close with profit อย่างนี้ นะครับนะหรือสามารถตั้งออเดอร์ได้ stop loss take profit ยังไงอ่ะพี่หมีเปิด long เหมือนเดิมเปิด long ปุ๊บ พี่หมีเข้า long ตรงเนี้ยเข้า buy ตรงเนี้ยอยากจะ stop loss สักสองพันสามร้อย เอ่อห้าสิบสองนะครับพี่หมีกดค้างที่ออเดอร์เหมือนเดิมกด modify ครับ ในฝั่งของ stop loss เนี่ยคุณเลือกได้ก็เป็น สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ส่วน ที พี ไปเท่าไหร่ดีสอง ที พี ไป สองพันสามร้อยหกสิบ ไป นี่ อันนี้อันนี้ไม่ได้อันนี้เหมือนเหมือนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเทรดเหมือนหนึ่งต่อไม่ไม่ไม่ได้คำนวณอะไรนะแค่เปิดตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะเห็นไหมมันก็จะเปิดมาหน้ากราฟมันก็มีเส้น เอส แอล ตรงนี้ ที พี ตรงนี้ order position เราอยู่ตรงไหน นะครับเราสามารถตั้งได้ถึง ที พี มันก็ ที พี ให้ถึง เอส แอล มันก็ เอส แอล ให้นะครับแต่อันนี้เดี๋ยวพี่หมีปิดไปก่อนเดี๋ยวค่อยมานั่งเทรดให้ดูอันนี้ก็เป็นคร่าวๆครับผมนะการใช้ MT โฟร์ จริงๆใช้ไม่ยากครับหลักๆคุณก็ดูกราฟใน Trading View แล้วก็มาดูกราฟในนี้ประกอบกันแล้วก็เปิดออเดอร์ตั้ง stop loss take profit ให้ดีนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้ใช้ไม่ยากครับ MT โฟร์ ใช้ง่ายมากแล้วก็มีอย่างอื่นให้เทรดด้วยคุณจะเทรดค่าเงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ก็เทรดได้ นะครับนะ โอเคก็คลิปนี้สั้นๆก็ประมาณนี้แล้วกันครับนะเดี๋ยว พี่หมีก็จะมาดูว่าคลิปอื่นมีคลิปไหนน่าสนใจที่จะหยิบมาสอนพวกเราอีกอันนี้เป็น basic พื้นฐานเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเทรดฝั่งเขาเรียกว่า Forex ค่าเงินทองคำ นะครับนะ ก็ทำความเข้าใจประมาณนี้ครับวิธีการ ใช้ MT โฟร์ เปิดปิดไม้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย